สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีดาวอะไรย้ายบ้างก็จะมีดาวพุธนะคะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 7 แล้วก็ย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 26 ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 13 นะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 15ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 19 นะคะแล้วก็ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่ 26 นั่นเอง ดาวเสาร์โคจรพักองศานะคะ วันที่ 7 มิถุนาจนถึงวันที่ 10 ตุลานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าคนลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างไรนะคะ คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนตนุนะคะก็คือเจ้าเรือนลัคนาเองได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยมีความเข้มแข็งดีอยู่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ มีการโคจรวิปริตนะคะตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนไปเนี่ยนะคะก็หลังวันที่ 7 ไปเนี่ยนะคะก็การดำเนินชีวิตอาจจะไม่ได้ราบรื่นราบเรียบเหมือนแบบที่ผ่านมาที่ว่ามีการขับเคลื่อนได้อย่างมั่นคงนะคะก็จะมีการสะดุดบ้างนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องมีการระมัดระวังการใช้ชีวิตให้มากหน่อยแล้วก็ไม่ต้องไปจิตตกมากเนี่ยนะคะเพราะว่าถึงแม้มันจะมี ความไม่ราบรื่นอะไรอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะมีดาวพฤหัสยกหน้าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็เป็นดาวที่ให้คุณแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยนะคะอะไรอะไรก็ยังถือว่าดวงชะตายังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการงานนะคะการงานเนี่ยก็คือดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวศุกร์เนี่ยนะคะเข้ามาสู่ราศีเมษเนี่ยนะคะอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งเป็นประเนี่ยนะคะการงานอาจจะดูแล้วไม่มั่นคงเท่าที่ควรมีความไม่แน่นอนเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นองค์เกณฑ์นะคะ ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อยู่ก็จะทำให้ ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการงานได้อยู่สิ่งที่คุณคิดว่าการงานคุณไม่ค่อยราบรื่นไม่ราบเรียบแต่มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะก็จะเกิดการแก้ไขปัญหาการคลี่คลาย สถานการณ์ในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนี่ยไปได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะที่ทำก็ขอให้มีสติแล้วก็อย่าท้อถอยนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังเกิดการแก้ไขได้แล้วก็แก้ปัญหา มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะได้ดีขึ้นได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะหลังวันที่ 19 ไปเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยได้ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเกษตร ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงจังหวะที่การงานของคุณฟื้นตัวแล้วนะคะแล้วก็ตัวคุณเองก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสส่งแสงถึงอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็เป็นดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยมีความเข้มแข็งด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการงานเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็น่าจะมีอะไรดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องการงานให้คุณ ได้ พอใจได้อยู่นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินคือ ดาวราหูนะคะดาวพระราหูเนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนราศีกุมเป็นเรือนกระดุมพระของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะดาวราหูอยู่ในเรือนพันธุมาได้สักระยะแล้วนะคะก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตของตัวคุณเนี่ยอาจจะใช้จ่ายเงินเนี่ยนะคะที่ไปเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงเกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะคะ ให้กับครอบครัวตัวเองด้วยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการปรับปรุงด้วยนะคะเป็นการซ่อมแซมได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเงินก็อาจจะไปลงตรงจุดนี้ได้อยู่นะคะ และก็อาจจะเกิดปัญหาติดติดขัดขัดได้ด้วยนะคะเพราะว่าช่วงวันที่1ถึงวันที่7เนี่ยมีดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวราหูเนี่ยซึ่งเป็นศัตรูกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการเงินอาจจะเกิดการสะดุดเกิดการติดขัดอยู่แต่หลังวันที่7ไปเนี่ยนะคะดาวพุธย้ายเนี่ยการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะก็เป็นช่วงที่โอเคมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากมายนะคะแล้วก็ สิ่งที่มองเห็นเนี่ยนะคะก็คืออย่างไรเราก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยเกื้อหนุนคุณอยู่นะคะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะทีนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักล่ะความรักเป็นอย่างไร ความรักเนี่ยนะคะช่วงวันที่1ถึงวันที่19เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นความรักที่คาดหวังอะไร ให้เกิดความสำเร็จหรือ คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความก้าวหน้าในด้านความรักไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนี่ยนะคะเพราะดาวศุกร์ไม่ค่อยเข้มแข็งได้ตำแหน่งเป็นประเนี่ยนะคะ ก็ไม่แน่นอนนะคะความรักขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะเกิดความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ ดาวพุธ ร่วมกับดาวราหูแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยเนี่ยนะคะก็อาจจะส่งกระแสถึงกันได้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอหลังวันที่19ไปเนี่ยนะคะดาวศุกร์ย้ายค่ะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษเนี่ยซึ่งเป็นภพปุตตะ แล้วได้ตำแหน่งเกษตรช่วงนั้นความรักลงตัวเลยนะคะความรักเด่น คนที่ไม่มีความรักก็อาจจะเจอความรักได้คนเป็นโสดหรือว่าคนที่มีคนคุยเนี่ยนะคะก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีส่วนคนที่ไม่มีความรักก็อาจจะเจอความรักได้ด้วยนะคะเช่นนั้นนะคะในลักษณะตอนช่วงเวลาหลังวันที่19ไปนะคะแล้วก็คนที่มีแฟนหรือว่ามีคู่อยู่แล้ว มีปัญหาอะไรกันช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แก้ไขปัญหาด้านความรักได้นะคะแล้วก็เกิดความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความรักจะดีหลังวันที่19ไปส่วนการเงินสรุปให้ฟังเนี่ยนะคะการเงินนั้น หลังวันที่7ไปดาวพุธย้ายก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะคะก็เป็นดาวดวงเดียวกับ ที่เราเห็นก็คือดาวศุกร์เนี่ยเช่นกันเนี่ยนะคะการงานของคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าจะเริ่มมั่นคงเริ่มอยู่ตัวก็หลังวันที่19ไปเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นความรักกับการงานเหมือนกันหลังวันที่19ไปดีขึ้นการเงินหลังวันที่7ไปคลี่คลายนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยว่าเจอดาวกระทบอะไรนะคะก็ขอให้มีสติในการใช้ชีวิตระมัดระวังนะคะอย่าประมาท นะคะเพราะว่า ดาวตัวตนของเราเนี่ยในเดือนนี้เริ่มโคจรแบบภาคองศาแล้วไม่ค่อยให้คูณแล้วนะคะ โคจรวิปริตเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นคาดหวังความสำเร็จอะไรเนี่ยบางทีมันก็อาจจะติดติดขัดขัดบ้างละไม่ค่อยราบรื่นแบบทุกครั้งเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไร อย่าวู่วามให้มีสตินะคะแล้วท่านก็จะไปได้ด้วยดีนะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปได้อย่างดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตนะคะอย่าลืมสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะและชีวิตก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ